ก็ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ท่านปลัด ได้สั่งการท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กเยาวชนไปแล้วนะครับ ก็จะมีการดำเนินการสองส่วนก็คือ หนึ่งเข้าไปหาข้อเท็จจริง แล้วก็ ในที่สุดคงจะต้องเอาผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาจากพื้นที่ เพื่อที่ได้ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับข้อเท็จจริง หรือพยานหลักฐานได้นะครับ ก็ต้องรอให้ คนที่เข้าไปสอบสวนข้อเท็จจริง รายงานกลับมาที่ท่านปลัด เพราะว่าอำนาจในการย้ายรองอธิบดีเป็นอำนาจของท่านปลัดกระทรวง นะครับ ก็คงมีได้แค่นี้ แต่ว่า ขอย้ำว่า ได้ย้ำท่านปลัดว่าทุกอย่างเนี่ยมา ต้องยึดข้อเท็จจริงไว้ ยึดความถูกต้องไว้นะครับ แล้วก็ดำเนินการไม่เว้นว่าจะเป็นใคร ต้องให้ความเป็นธรรม ความถูกต้องเกิดขึ้น ทุกคนได้มั่นใจในระบบ และมั่นใจในการทำงานของพม.เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
สรุป